วิธีการต่อ CarPlay นะครับสำหรับจอ เอ่อที่ใช้แอป CarPlay เป็น Z-Link นะครับ เป็น CarPlay แบบ Wireless นะครับ เราเข้าไปที่บลูทูธก่อนนะครับ เราก็ต่อมือบลูทูธจากมือถือเราก่อน โอเค พอต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็เข้าที่แอป Z-Link ได้เลย พอแอปมันจะหาหาตัวจอปุ๊บ มันจะมีขึ้น pop-up มาที่หน้าจอนะครับ ของมือถือก็กดใช้งาน CarPlay นะครับ เท่านี้นะครับ CarPlay ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานสมมติว่าเราอยากจะเปิด แมป ในมือถือนะครับ กดไปสัก พระรามเก้า พอคำนวณเส้นทางปุ๊บ มันก็จะขึ้นแมปมานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ